สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Fortuner นะครับ เป็น Fortuner รุ่นเกรดรุ่นLeader นะครับ 2.4 V นะครับ เป็น 4 wheel drive ขับ 4 ครับ สีขาวมุกราคา 1,572,000 บาทนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light มีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ กล้องมองได้รอบคันเลยล้อขนาด 18 นิ้วนะครับผมดูความสวยหรูด้านนอกก่อนครับอันนี้ครับผม มาพร้อมระบบเบรก ABS EBD BA เสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรก VSC การส่ายการสะบัดนะครับการล้อหมุนฟรีนะครับ ครับผม ด้านหลังมีความสวยหรูของรถคันนี้เลยนะครับ ลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับของToyota Leasing นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%ได้ครับ รับรถใช้เงินอยู่ 800 บาทนะครับ ลูกค้าปกติทั่วไปดาวน์เริ่มต้นที่ 10%ได้อยู่นะครับ สนใจสอบถามนะครับ เซลล์ตัง 0930763437 ยินดีบริการครับผม หรือทักใต้โพสต์ได้เลยครับ สวัสดีครับ